ชาวริมฝั่งโขงยืนยัน บั้งไฟพญานาคมีจริง เห็นมาตั้งแต่เด็กจนแก่ คนฝั่งลาวก็ดู นางลำดวน อายุ ห้าสิบ ปี ชาวบ้านท่าม่วง ชี้ให้ดูจุดที่พบบั้งไฟพญานาค บริเวณแม่น้ำโขงหน้าบ้านตัวเองว่า ตนเคยเห็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงมาตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้อายุ ห้าสิบ ปี ก็ยังเห็นทุกปี แม้ว่าจำนวนจะลดน้อยลงไปบ้างด้านนางกุหลาบอายุ หกสิบห้า ปี และนางพุธอายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวบ้านท่าม่วง กล่าวว่าเห็นการพิสูจน์บั้งไฟพญานาคแล้ว ลูกไฟที่พบนั้นไม่ใช่บั้งไฟพญานาคที่ชาวบ้านเคยเห็น บั้งไฟพญานาคของจริง จะมีลอยขึ้นมาจากแม่น้ำโขง ขณะที่นางพรหมอายุ หกสิบแปด ปี เคยมีสามีเป็นชาวลาว และไปใช้ชีวิตที่บ้านห้วยสายพาย แขวงบริคำไซ บอกว่าชาวลาวเองก็ดูบั้งไฟพญานาค และเชื่อว่าเป็นบั้งไฟพญานาคเช่นกัน แต่การดูจะไม่คึกคักเหมือนฝั่งไทย บั้งไฟพญานาคจะไม่ขึ้นสูงมากนะ แต่ปืนหรือพลุที่ยิงขึ้นจากฟ้าจะมีความสูงกว่าต้นไม้